อ้าวสวัสดีครับจากหมอเก่ง Channel ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ได้ยินข่าวว่าปลูกบักทุเรียนเลยมาเบิ่งหอดสวนนี่นี่นะ
ครับ
ปาดตุ๊กต้นใหญ่เลยละครับจักปีครับนี่
สามปีพอดีครับ
สามปีพอดีอยู่บ้านไหนครับ
น้องแม่งใหญ่ครับ
หนองแวงไงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารเนาะปลูกทั้งหมดสามปีพอดีบ่ครับ
สามปีพอดีครับ
ปลูกจักต้นครับ
ร้อยแปดสิบต้นครับ
ร้อยแปดสิบต้นพามาเบิ่งหน่อยครับต้นนี้ครับเป็นยังไงครับการดูแลครับเขาเลือกเลือกยังไงครับเวลาปลูกครับ
เวลาเราไปซื้อพันธุ์เขาเขาเขาต้องต้องว่าพันธุ์โดม
พันยังเกาะ
เขาเสียบโดมนะครับคุณหมอ
เสียบโดมดิ
คือหมายความว่าเนี่ยกิ่งเขาจะเอาตัวนี้ไปเป็นบ่
เออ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 
ถ้าโดมเขาจะเอาตัวนี้ไปนี่ไปเสียบนะ
คันดับกิ่งนี่เขาเรียกว่าอย่าง
ตัวตัวข่าง
ต้องเอาตรงไหนครับกิ่งโดม
เขาตัวนี้ไปเสียบข่างนี่
อ๋อเสียบขาง
ครับ มันโดมเขาเสียงา
โดมเอางา
ครับเขาเอินโดม
เขาว่าเอากิ่งโดมเอาบ่
ครับ
ซื้อมาต้นจักบาทครับ
ต้นหนึ่งร้อยห้าบาทครับอยู่สี่เกียร
ร้อยห้าบาท
ครับ
โอ้
ผมเอาต้นหน่อยเลยจ้ะเอาคุณหมอ
เอาต้นหน่อยดิ
เอาแค่นี้ครับ
เอาแค่นี้นะ
ครับผมเอาได้ต้นนี้ไงนะต้นละร้อยต้นละร้อยนะ
เอาต้นร้อยห้าบาทนี่นะ
ครับ
เอ้าอีหลีบ่
ต้นใหญ่เนี่ยคือว่าต้นใหญ่หากมันม้วนหลาย
อืม
มันโมเดิน
บ่เดิน
มันโมเดินครับ
ก็เลยเอาต้นน้อย
ครับ
อ๋อหนึ่งวิธีเลือกกิ่งเนาะ
ครับ
สองมันมาปลูกบ้านเฮากินไหนครับมาปลูกแถวบ้านเฮามุกดาหารนิคมนี่
เขาต้องเบิ่งเบิ่งดินครับ คุณหมอ
ดินเป็นยังไงครับ
ดินบ้านเฮานี่มันสิมีดินทรายดินทรายนี่ดินทรายปลูกเป้าไว้น่ะบ่ได้
ใส่ครับเพราะมันเป็นดินยังครับ
ของผมดินแดง
ใส่ครับดินแดงพาเบิ่งดูดิดินแดงนี่
ย่างไปเรื่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาต้นเดี๋ยวเบิ่งในกล้องก็ได้นี่
ทั้งใจเป็นดินแดง
เข้าเข้าเข้าคือบ่ได้ยกล่องครับคือขุดหลุมลงเลยแบบนี้
ไม่โคขุดเลยครับ
ฮะ
ไม่โคขุด
เอาไม่โคขุด
ครับ
เอาอย่างล่องก้นมันครับ
ก็วันนี้ยังร่องแล้ว
เอามันคือบอกเขาคือว่าเห็นยกโคกเป็นนุ่นนุ่นขึ้นอันนี้มันคือบ่เป็นนุ่นนี่คือเป็นร่องเป็นร่องนี่
มันนุ่นเลยคุณหมอเพราะว่าดินน้ำมันไหลมา
ฮะ
น้ำไหลมาทับเลยนี่จังว่ามันสูงตัวนี้นะ
บ่อน้ำไหลทับ
ครับ
ไปพาไปเบิ่งต้นอื่นนะครับเทคนิคการปลูกไปเบิ่งดินเนาะดินเนาะ
นี่คุณหมอครับ
ดินเป็นยังไงครับ
นี่มันจะเป็นแบบนี้
เป็นยังไงดิน
มันตัวนี้คือมันมันต่ำนี่
อ๋อมันตามมันไหล
นี่มันไหลมามันมาทับตัวนี้
มันไหลมาแต่พุ่น เออเออเออ
มันก็เลยสูงแต่ก็เป็นแบบนี้แหละคุณหมอนี่
อ๋อมันเป็นร่องอยู่แล้วเนาะอ๋อเขายกร่องเนาะ
ครับ
มันน้ำกับไหลมาร่องนี่แมันบ่ครับ
ครับคือว่าน้ำน้ำน้ำฝนนี่ผมสิบ่ให้น้ำใต้
อ๋อไม่ให้น้ำ
ผมจะน้ำไม่หนีแบบนี้เลย
อ๋อเออเออมันหนีออกด้านข้างเลย
น้ำแรงเนี่ยเขาจะลกหญ้าโพะแล้วว่าบ่ให้ทับเงา เอาความซื่น
เอาเอาตอนดูหน้าฝนนี่ก่อนดูแรงเลยครับหน้าฝนนี่ครับ
ดึงของที่รับเนี่ยดึงที่ละ
ใส่ดึงยังไงครับ
ดึงหญ้าเพิ่นเลยครับ
ใส่ให้มันแปลนนั่นสิที
ครับ
โอ้
ผมเอาเสียเพิ่น
ดึงดึง เดี๋ยวแลใส่ปุ๋ยยังมันครับนี่
บุญตาลงที่ครับ
ตาโนกินซี่
ครับผมเฮ็ดเองได้นะดำๆมา
อันน้ำดำนี่ปุ๋ยมักมาบ่
ครับเฮ็ดเองปีละเทีย
ปีละเถืออ่าหน้าฝนนี่เขาเอาอันนี้ออกแม่นบ่ครับไว้น้ำมันขังเนาะไหลออกมา
คือน้ำเล็กก็อยากบอกให้น้ำขัง
ไว้น้ำขังเลย
ถ้าน้ำถ้าน้ำขังน้ำแรงบ่เป็นหยังแต่ขังน้ำฝนคือมันจะเน่า
อืมปลูกมาปลูกมาทั้งหมดนี่มันตายจากต้นครับ
เอา มันก็มีตายตัวสองตัวนะครับคุณหมอ
อะไรต้นนี้คือต้นคู่ครับ
อยากลองเบิ่งครับลองภู
มันคือต้นหน่อยก็มูสนินะ
มันจังไดแหละมันก็
นี่บ่ครับดินแดงแบบนี้บ่
ครับ
ดินแดงแบบนี้บ่
ครับแล้วมันมันจะมีแดงลงลงไปวันศอกนึงมันจะเป็นดินแดงนะคุณหมอ
อันยานี่เฮาเสียหญ้าได้บ่ครับหรือถอนเอา
นี่ได้ก็เสียอะไรของอะไรครับเพราะมันอยู่ใต้ประมาณคืบหนึ่งห่างกันนะ
แม่นบอกเขาก็ว่าหากมันลอยซั่น
คืบหนึ่ง
เกือบหนึ่งตี
ครับคืบหนึ่ง
โอ
แต่ว่ามันมันหันหันใจอยู่อยู่เหงาได้เขา
้ มันน่าจะอยู่เหงาเฮาถอนถอนออกนี่เนาะ
แมน
ไว้น้ำมันก็เอาระบบแค่นี้เห็นบ่ครับนี่
ครับ
เราก็สปริงเกอร์บางอันซ้ำนี่ก็ได้บ่
ครับนี่สุดรุ่นรุ่นสองครับรุ่นแรกน้อยกว่านี้
รุ่นแรกนั่นก็นี่ใส่ภาพไปเบิ่งรุ่นทางผมดูครับ โอ้นี่ต้นคูเนาะ
ครับ
พันพันอย่างไรครับ
หมอนทองครับแต่ว่า เห็นบ่อาจารย์เห็นบ่ผมบอกเห็นบ่เห็นบ่
เออดินดินมันแดงสิเนาะ
ครับ
มันมักดินแดงนี่บ่
มันมักดินแดงผมเห็นผู้ดินแดงผมก็เลยมาลองมึง อันนี้ผมก็ได้ปีนึงคุณหมอนี่
ฮะ
หมูตันสิง
มูซานคิง
ครับ
จักปีก็
ปีเดียว
แม่นบ่
ผมปลูกปีกายนี่
เฮ้ยคือสิใหญ่เร็วแท้
เอาคือว่าผมไปศึกษามาแล้วว่าดินมันมันทนแดดทนฝน
มูซานคิงนี่บ่
แมน
เออ
ของมาเลย ผมมาลองเบิ่งมันมันมันใหญ่เลยคุณหมอ
ใส่เบิ่งรูปเบิ่งไกลๆมันดูนี่มันดูแลยากกว่าครับหมูมันนี่ หมอนทองมาครับนี่หมอนทอง
หมอนทอง สามปีแล้วนะ
หมอนทองนี่สามปี
ครับ
เฮาตกแต่งกิ่งอะไรครับ
กะสามปีก็ตั้งหนีครับ
ดินแดงมีแต่สวนเฮาบ่ดินแดงหรือบ้านดินแดงบ่
มันก็มีแดงกันครับผมแต่ว่าเฮาส่งเบิ่งว่าเฮาสิลงหยังเฮาส่งเบิ่งให้มันเป็นดินแดงก่อนนะคุณหมอ
เฮาต้องเบิ่งดินแดงมันมีธาตุหยังเป็นพิเศษบ่ครับดินแดง
มันนี่น้ำซึมเร็ว
น้ำซึมเร็ว
ครับ
บ่ขัง
ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้ามันมีดินแดงดินแดงเนี่ยคือจังดินทรายปลูกอ้อยนั่นปลาไหลนั่นเขาเปิดน้ำใส่ปืนนี่มันมีอยู่น้ำนี่แต่ว่ามันบ่ซึมลงไป
บ่ซึมลงไปข้างล่าง
มันมีแต่ไหลหนีพอแล้วเพิ่นว่า
ไหลหนี เออเออ
ถ้าเอาไม้มาเสียบเบิ่งปุ๊บเนี่ยมันบ่ลงซ้ำ
ส่วนเฮามันจังได๋ครับไม่เสียลงไปนี่ยุบลงหรือบ่
ผมผมแดกลงไปเลยครับบุยๆมาเลยนี่
แม่นบ่
ครับ
ปุ๋ยขี้งัวบ่ปุ๋ยหมักเบิดบ่นี่
ปุ๋ยเฮ็ดเอาเบิดครับ
โอ้ใส่ปุ๋ยเคมีหยังบ่ครับ
บ่มีที่มีครับ
แน่ใจ
บ่มีเลยครับ
โอ้
มีแต่ปุ๋ยข้างข้าว
ขี้ข้างข้าวนี่นะ
มูลข้างข้าวครับ
โอ้
มันมันอยู่กับเครื่องเครื่องปรุงพร้อมครับ
ปุ๋ยปุ๋ยนี่เฮ็ดเองสิบตันเลย
ครับ
อ๋อมีสูตรยังไงครับเฮ็ดจังไดครับส่วนผสมครับส่วนผสม
มัน มันผสมกับ
จับมึงดูครับนี่โอ้
นี่
มันล้วนอีหลีเนาะ
ครับ
มันซึมลงไปข้างล่างเลยบ่นี่ข้างล่างเป็นดินแดง
แม่นี่ ครับ
ดินแดงแบบนี้เลยบ่ครับนี่
ครับ
ดินแดง
มันเวลาเขาตัวนี้ใส่มันลงขนาด
ดินแดงก็คืออยู่ศรีสะเกษบ่ บ้านเฮานี่
ของผมนี่แต่แดง แดงบ่ซ้ำคือเขานะแต่ว่าแดง
เออเออแต่ว่าปลูกได้
ครับคือว่ามัน
แต่เก่าตัวเก่าตรงนี้ปลูกยังแต่ก่อนนี่
แต่ก่อนนี่ปลูกแต่ก่อนนี่ก็ปลูก
ปลูกมันปลูกอ้อยบ่ยางพาราบ่แถวนี้บ้านเฮานะ
กับแต่ก่อนนี่ปลูกอ้อยกับปลูกยางพาราครับ
เออเออดินนี่ สามปีพอดีเป็นบ่ครับนี่
ครับ
อ่าระยะห่างเท่าไหร่ครับ
แปดพูดแปดครับ
แปดคูณแปด
ไอ้ผมเพชรแปดลองเบิ่งเพราะว่า
เอ็ดแปดเนาะไอ้ต้นคู่เนาะ
มันมาใหม่นะคุณหมอ
ปีหนึ่งหรือที่มูซันคิงนี่
ครับ มันเบิ่งยังไงคุณหมอ
ใส่นี่เดี๋ยวนี้ก็ต้นคู่ตี
ครับนี่ก็ต้นคูโอ้มาใส่น้ำหลังนี่
ใส่ที่หลังที่น่ะมูซันคิงเนี่ย
นี่ครับนี่เห็นบ่เห็นบ่
ใส่
นี่
เอามาปลูกใส่ซ้ำกันนี่นะ
ครับ
กิ่งมันคืองามกว่าหมู่ว่ะ
เอาก็ยังว่ามันทน
แปลว่ามันเหมาะกับบ้านเฮาบ่ครับมูซานคิง
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าของอีสานเฮานี่หมูจริงๆมันสิทนทนแดดทนฝนนะ
อืม ครับ
ผมบ่ได้กั้งร่มกั้งแดดกั้งหยังเลยนี่นะ
เอาต้นหน่อยมาปลูกกันบ่
ครับ
ร้อยเศร้าบาทนี่
ครับร้อยสามบาทครับว่าบัวตัวไหนครับตัวนี้สองร้อยกว่าครับ
สองร้อยกว่าแต่ก็ปลูกไอ้อันนี้สามปีบ่ครับนี่หมอนทอง
ครับ
เอามูซานคิงกิ่งมันมันต่างกันอย่างไรครับ ทรงมันคือบดคือกัน
หมูจริงเขาก็บอกว่าเอาโดม
เอาโดมคือกัน
โดมเขาก็เอาหยอดมาเสียบ
โอ้
เสียบเงามันของเขานะ
และหลักการดูแลดูแลอย่างไรแน่ครับ บักทุเรียนปลูกตอนแรกๆนะครับ
มันก็บ่ได้ดูแลก็หรอกเดียวครับผมก็โดนๆเขามาทีนึงก็บ้างสิแล้วมากก็เบิ่งเบิ่ง ว่ามันเป็นยังไงใบอ่อนบ่มันใบใบมันหนาบ่ถ้ามันใบหนาบ่ใส่มันหนาเขาก็นี่เนี่ยผสมฉีด แนวฉีดนี่ก็
ฉีดยังครับ
เรียบร้อยห้าสิบ
ฉีดบำรุงใบมันนี่บ่
ครับ
โอ้ แล้วเวลาตัดต้องแกงกิ่งเขาหลักการอย่างไรครับสอนมึงด้วยครับนี่
แท้จริงเขาก็ช่วย
กิ่งมันนี่ครับเขาเลือกอย่างไรครับนี่แบบนั้นต้นนี้มูซานคิงอันนี้ปีนึงอีหลีบ่นี่
ครับสมมติว่า ปีหนึ่งครับ
ปีนึงอีหลี
มันสมมติว่ามันมันซ้อนกันอยู่นี่คุณหมอเขาต้องเอาออกเด้
อันนี้ตัดแล้วมันบ่ครับนี่
ครับตัดเลี้ยวนี่เขาก็ตัดเลี้ยว
อันนี้บ่ซ่อนบ่นี่
บ่ซ้อนครับถ้ามันซ้อนเขาเอาออก
ซ่อนนี่คืออย่างไรเนาะแต่เบิ่ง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 
เอาสมมติว่ามันซ้อนอยู่นี่แมันบ่ล่ะ
ใส่ซ่อนอย่างไรอ๋อมันกิ่ง
ถ้ามันไม่ออกมาอีกตัวนึงมันบ่
ใกล้กัน ครับ
มันตัวนี้มันสิไปอยู่ไสมันมาตัวนี้มันอยู่ไสตัวนี้มันอยู่ไสมันทับกัน
อ๋อ มันหอยบางหอยลงมาบ่ได้นี่
ครับเขาต้องหนีบตัวนี้ออก
โอ้เวลาเป็นหมากนี่มันหอยลงมาหอดนี่อันนี้บ่ดีบ่ครับนี่
แม่น อยากหนีไปแล้วมันมันมันลงมาผิดเลยคุณหมอ
โอ้มันลงน้ำบุญตีนึกว่าสิออกทางนี้
ครับ มันลงไปนี่แล้วลงไปนี่แล้ว
อ๋อหลักการคือบ่ให้หน่วยมันทับไม่ได้มันออกหมากเนาะ
บ่ให้มันดันกันครับเงานะครับ
โอ้ เรียนรู้มาได้ไสครับนี่
ครับผมก็ ขับรถไปผ่านไปนี่ในจังหวัดอะไรเบิ่งเนาะ
ครับครับเดี๋ยวไปเบิ่งหมอนทองต้นนั้นดูครับมัน โอ้งามมาทุกต้นเลยเนาะ แปดคูณแปดเนาะครับเนาะอันนี้ก็ไทยยกล่องขึ้นแม่นบ่ครับนี่
ครับเขาว่าบ่ให้ไปผมผมพยานครับไปรวด
แต่ว่าตรงยกล่องเสร็จแล้วตรงล่องมันนี่เขาก็เป็นลุมๆๆน้ำนิดนึงนี่เนาะ
ไอ้ตัวนี้มัน
ใส่ปุ๋ย
ตัวนี้มัน
ต้น
ว่า
ต้นส่งนี่แหละครับนี่อันนี้แต่งกิ่งไปแล้วบ่นี่
แก่แล้วครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆมันดูครับนี่มันคือกิ่งจังซี่ตัดยอดบ่ครับ
ก็บริตัดยอดนะครับ
ห้ามบ่ตัดยอด
มันฮอดปีหน้านี่ถ้าว่ามัน มันบ่ดีนะเฮาเนี่ยเฮา
แต่กิ่งไหนมันซ้อนกันแบบใดครับมันตัดออกนี่กิ่งนี่หรือเปล่านี่
ช่วงนี้ออกไปได้คุณหมอเนี่ยเดียว
พวกนี้เอาออกเบิดบ่ครับนี่นี่ซ้อนกันบ่ครับนี่
ครับ ครับนี่ปีหน้าเขาออกเลยเนี่ย
เออ เอาออกเนาะตัดออกเนาะ
ต้องเอาต้นนึงออกครับนี่อยู่นี่
เออเลือกเอาเนาะ
ครับ
โอ้นี่แหละการตกแต่งกิ่งเนาะ
เอาต้นนึงออก ครับ
อ่าตั้งแต่ปลูกมานี่มีมีโรคยังบ่ครับ
ครับเพราะว่ามีเพียไฟกับ
เพียไฟ
กับเพียไฟก็ว่ามันใบจังซี่ก็ถ้าเขามาเบิ่งเขาว่าบ่แม่นเขาว่า เพียไฟนี่
ปลูกมาสามปีนี่มีมีเพียไฟบอกหรือว่าบ่มีเลย
แต่ว่าผมว่ามีแต่เขาว่าบ่มี ผู้เขาเบิ่งมันบ่แม่นเขาว่าถ้าเพียไฟนี่ ของกับมันสีเหลืองแล้วว่าของผมมันเขียว
เออมันใบใบใบงามบ่ได้นี่เนาะ
ใบมันสีนาครับผมคุณหมอ
เออใบงามเนาะใบหนาเนาะ
ครับ
และและและปุ๋ยเคมีเขาบ่ใส่เลยบ่ครับใส่แต่ปุ๋ยหมักเข้านี่บ่
ครับบ่ใช่บ่ใช่สักหน่อยเลยครับ
อุ้ยมูซานคิงนี่ปีเดียวมันคืองามเลยล่ะนี่
นี่นะ
แม่นบ่ครับนี่ปีเดียวพอดีบ่นี่
แต่ว่าผม
เอามาปลูกที่หลังมันบ่นี่
ปลูกที่หลังครับคุณหมอนี่
เออ
แปด สามปีกับหนึ่งปีครับ
อันนี้มูซานคิงปีหนึ่งอันนี้สามปีเนาะหมอนทองสามปีเนาะแปลว่ามัน พันหมอนทองที่บ้านเฮานี่เนาะ
ครับหมอนทองครับ
เอ้ยพันมูซานคิงเนาะ
ครับ
เติมใส่บ่เลยเนาะนี่เนาะ
ครับ
หางสวนก็แห้งงามบ่นี่หางสวนก็ได้
ขึ้นเครื่องแดงแดงแห้งคุณหมอ
อุ้ยเทิงๆนี่ก็แห้งงามด้วยนี่
แดงแดงงาม
แต่ได้มาเบิ่งดูต้นหมอนทองต้นนี้
เจ้าก้อนเจ้าก้อนผมเอาตัวนี้มามาตับร้อยกว่าต้น
อืมอืม
น้ำมาพ่อคนในถิ่น
เออน้ำมันมันมักมันต้องหดน้ำมันบ่ครับ
แมนเหาะพวกน้ำแรงของผมหดสองมือตัวเทีย
สองหมื่นต่อเทียหดโดนไปไหนครับ
หดประมาณสามสิบนาทีครับ
โอ้หดน้ำแบบนี้เลยเปิดว่าเทียเดียวจักจากจากเลยบ่ครับ
ครับ
เอามาเบิ่งต้นนี้ดูครับนี่คือทรงงามอยู่นี่ปีหน้าเป็นหมากบ่
ปีที่สามเลยกัน
ปีที่สามอุ้ย
ผมผมมาปีที่สี่ก็ที่หาจะเป็นครับ
เดี๋ยวครับยังมาทางนี้ดูยังมาทางนี้ดู อ๋อนี่เขาถอนหญ้ารอบโค่นมันไหมบ่ครับทรงนี้ว่างๆเอามาถอน
ลูกน้องนะสอน
โอ้ ร้อยแปดสิบต้น
ทำไมมันหอดสี่สิบ
กิ่งนี่เขาแต่งเรียบร้อยแล้วบ่ครับกิ่งนี่ทรงนี่
นะครับ
ฮะ
แจ้งแล้วครับแต่ว่า
มันบ่หนาโพดบ่นี่
หนาอยู่ครับ
หนาอยู่เนาะ
แต่ว่าปีหน้าเขา ถ้าเขาเอาออกหลายให้มันให้มันรับแสงแดดนะคุณหมอ
เออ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 
ถ้าเขาเขาออกหลายนี่มันประหยัดมันเหงาแต่ปีหน้าเขาก็เอาตัวนี้ออกนี่
อืมอืม เออตัวนี้ออกเนาะ
เอาตัวนี้ออกก็ได้ตัวนี้ก็ได้คุณหมอ
ค่อยๆออกทีละน้อย
ครับเขาจะออกหลาย
อันนี้เขาตัดไปแล้ว
มันตัวนี้เขาออกตัวนี้ตรงตัวนี้ไว้
เออ เออเออเออกิ่งใหญ่ๆเนาะ
ตรงตัวมันสมบูรณ์ไว้ครับตัวมันที่นั้นรับน้ำได้เลย
อ่ะ โอ้
ผมเปิดศึกษาเองผมมันละบ่ได้ไปเรียนในไผดอก
คิดว่าสำเร็จได้ดีเนาะ
เกษตรเพิ่นมาเพิ่นก็งงเลย
เออบ้านแถวแถวบ้านเฮานี่มีไผปลูกน้ำแน่ครับ
ปลูกหลายอยู่ครับแต่ว่ามันมันบ่คือตัวนี้
ตายบ่ของคนอื่นตายบ่
มันบ่ใหญ่ครับ
บ่ใหญ่
เก้าไร่กับที่นี่แบบนี้บ่เกินสี่ห้าต้น
บ่คิดว่าปัญหามันเกิดจากหยังในบ้านเฮาปลูกบักทุเรียนนี่
ดินครับ
หนึ่งดินก่อนบ่
ดินเลยครับทางเดียวเลย
ดินอย่างเดียว
ครับ
ต้องดินแดง
ต้องดินแดงอย่างเดียว
อืม
เห็นบ่
นึกติดใจดินแดงอยู่ด้วยนี่
เห็นบ่
นี่
มือกันจริงเห็นบ่
เออมูซันคิงมันใหญ่กว่าเลยเว้ย
เห็นบ่
เออจักปีนะมูซันคิงนะ
ปีเดียวครับ
เฮ้ยอีหลีบ่
กับปีเดียวปลูกปีเดียว
เว้ยงำหมอนทองเลย
ครับแจ้งเลย
มันก็มูซันคิงเลยเนาะ
ครับแต่ว่าผมว่า
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจจะซื้อมูซันคิงมาปลูกเอาต้นน้อยนะว่าต้องต้นใหญ่แม่นบ่
ครับผม โอ้ยจะเป็นครับนี่เห็นบ่เห็นบ่
ฮะ
นี่มันเป็นบ่เนี่ยเห็นบ่นี่
เออ
นี่
อันนี้หมอนทองที่เป็นยังสีเบิดแหละหมอนทอง
ครับ
มันบ่มันบ่เดินบ่ลากบ่เดินบ่แบบนี้คือยังไงครับ
แม่น
แต่มูซันคิงมันปลูกไกลกันมันคืองามมัน
นั่นแหละแต่ว่าผมว่ามันถือดิน
ฮะมันมากับดินบ้านเฮาเนาะ
มูลจริงนี่คือมันทน
มูซันคิงนี่ทน
มันบ่คือนั่นมันทน
เออนี่เดี๋ยวมาปลูกคู่ใส่กันนี่เดี๋ยวเนาะ เห็นบ่ครับ
นี่นะครับ
เออกันดินมันซุ่ม
มัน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 เป็นแผลมันก็เศร้าไปหมดนะ
เออเป็นแผลก็ดีเนาะ
ครับผมทา
มี
ทาแล้วครับมียาทาอยู่
เออตั้งแต่เกิดมานี่มีปัญหายังบ่ครับ ปัญหาที่เจอได้ ปลูกบักทุเรียนมานี่สามปีนี่
มันก็ ก็มันก็ไม่เป็นแผลเลยครับตัวนี้หมอนทอง
เป็นแผลมันเกิดจากหยัง
ก็บ่ฮู้ครับว่ามันเป็นแผลมันเป็นยังเป็นแผล
เออเป็นแผลแบบนี้เนาะเอาเอาเอายายังท่าครับ
กระยาท่า ท่า
กันเชื้อราบ่มันเป็นเชื้อราบ่
มันเป็นเสลาน่ะเขาว่าเป็นเสลา
เออเป็นเชื้อราเนาะ
แต่ว่าตอนนั้นก็ ก็เป็นทั้งมันคือเศร้าซะ
เออ
หมดหมดตัวนี้
เงาบูดใบมันเงางามด้วยนี่เนาะ
ครับเรียน
แล้วเสือเสือรากินใบพวกนี้มีบ่
บ่มีครับ
โอ้ยเหลื่อมงามหมดเลยเนาะเดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกทางหน้าดูครับ มาปลูกตอนแรกนี่เขาบอกว่าให้บ่ครับมาปลูกเฮ็ดหยังนี่
เขาก็หัวควรอยู่เนี่ย
ว้าย <laughs> เอามันก็ต้นอันที่สามปีบ่ครับนี่หมอนทองเฮานี่
นี่ละนี่
มันตายเนาะ
ครับ
บ่ถอนถิ่มบ่หรือปลูกใหม่วะ
คุย คุยกับใส่กระมูเขาปลาเสีย
ปลูกแต่ใส่คือหมูเนาะนี่เทียบกับมูซานคิงมันบ่นี่มูซานคิงปีหนึง
ครับ ครับ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อมูซานคิงมาปลูกคือกันได้บ้าน
ถ้าต้องสั่งโดยตรงของมาเลย
บ่
ครับ
ไอ้กับมูซานคิง
ครับ
โอ้ดูแลสิเนาะน้ำมันก็แบบ สปริงเกอร์แค่นี้เองเนาะ
ครับ
เปิดว่าเข้าเดียวกับจักจ้ากันเนาะ แล้วใบมันเคยมีเสือลายมีหยังมากินบ่ครับ
ก็บ่มีครับ
ใบร่วงใบหล่นใบพวกนี้ครับนี่
บ่ครับ
ถือว่าใบสวยนะนี่เนาะ
ใบใบเขาว่าของผมนี่
กิ่งนี่ถือว่าสวยนะกิ่งนี่เนาะ
ใบ ใบหนา
ใบหนาเนาะ งามเลยนี่ครับงามเลยนี่
ใบหนา เขียว
อ่ะปัจจัยข้อที่หนึ่งบอกว่าดินแล้วดินแดงแล้วมีปัจจัยข้อที่สองยังบ่ครับ
แต่มีการส่วนผสมนะครับส่วนผสมฝุ่นนี่แหละ
ฝุ่นดีอ่ะผ้า
ฝุ่น ตัวเดินตัวเดิน
มีผสมยังไงครับนี่ผสมมาผสมยังไงนี่
ตัวเดินนี่ตัวเดินนี่คือขี้หมู
ขี้หมูดี
ขี้หมูกับขี้โล่มตาล
ขี้ลงน้ำตาลกากอ้อยบ่
ครับ
กากน้ำตาล
โล่มตาล
เออ
มากับขี้เกียจเผาลงแป้ง
ขี้แกบเผา มาผสมใส่กันอุ้ยใบนี่มันสีเป็นสีเลยเนาะ
ขี้เกียจเผาลงแป้ง ครับ
สามแล้วสี่มีบ่ครับหรือสามอัน
มันกับขี้งัว
ขี้งัว
ครับ
ขี้หมู กากน้ำตาลขี้งัว
ครับ
กับยังก่อนหนึ่ง
ขี่ลงแป้ง
ขี้ลงแป้ง
ขี่เตาเลยขี่เตา
ขี้เตามันนี่
ขี่เตาขี่ ขี่หน้าขี่ ขี่เกียร์เผานะครับ
โอ้แกบแกบดำเผา
ครับ
แกบเผาน้ำเนาะ
มันก็ ขี่ไก่
ขี่ไก่
ขี่ไก่ลงฟาร์มไก่นะ
คือหลายขี่เถอะล่ะ ขี่หมูขี่ไก่ขี่งัวนี่มาร่วมกันเลย
ครับ
โอ้มักจักเดือนครับ
ส่ง
ส่ง
เอา อี เอ็ม ฉีดใส่
โอ้
อี เอ็ม เฮ็ดเอง
ครับ
ฉีดใส่แล้วก็เอาผ้าเตะเอาผ้าเต็มคุ้ม คุ้มแล้วมันเอามือจกเบิงสามเดือนจกเบิงหกเดือนครับมันเย็นก็คือเอามาใส่ได้เลยขายได้เลย
ปุ๋ยเฮานี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยบ่นี่
บ่มีครับ
โอ้รสชาติก็สิแซ่บแม่นี่เนาะ สองปีเนาะสองปีเนาะ น่าจะเป็นหมากเนาะ ทุกต้นคนมาใส่สีเลยแม่นบ่ครับนี่เงาแบบนี้เลยนะปุ๋ยเคมีบ่ใส่เลยจักเม็ดนี่
ที่แล้ว โบครับ
โอ้ยอดงามอีหลีนะต้นนี้เนาะ
นี่แต่แต่แรกกับทุกนี่แหละครับคุณหมอ
เออซุ่มๆนี่งามนี่ซุ่มนี่งามนี่นี่พูนะ
เพราะว่ามันมันอยู่ทั้งดินแดงนะ
เออมันดินแดงเนาะ
ครับ
โอ้ แต่กลับไปเบิ่งอีกดูครับ ทรงใหญ่เหงาไง
เงาใหญ่มันเขาว่าซุ่มนี่มันมันสิ รับน้ำหนักหลายๆถ้าถ้าถ้าต้นน้อยเลี้ยวนั่น
เออเออเออทรงมันใหญ่มันมันบอกครับมัน บ่ดี
มันมันสิบ่ดี
เฮาสิตัดยอดบ่หรือหรือไอ้มันสูงส่ำไหนครับ
แต่เอาตัดเข้าไปมันซีไปเท่าตัดคุณหมอ
หมายมันสูงเกินสี่เมตรเนาะ
แต่ว่าของผม ของผมบ่ตัดยากหรอก
เออเออ
มันมีแมลงตัดอยู่
อืมอืม
แมลงมะลิมันจะตัดโลด ตัดเลยมัน
ครับครับโอ้
ผู้คนก็มากองงาผมบ่ได้กองแล้วคุณหมอเอง
เดี๋ยวยาเคมีเดี๋ยวสีจะมอนี่ยาฆ่าแมลงนี่
บ่ได้สิครับ
มันบ่มีเลยเนาะ
บ่ครับ
มันอยู่เกื้อกูลกันเลยเนาะ
นี่ผมมักต้นนี้
เออต้นนี้ก็ทรงงามในต้นนี้คิดว่า
นี่สุดยอด
ทรงนี้คือว่าสวยเนาะทรงนี้สวยเนาะ มันจัดทรงเขาตกแต่งมันบอกคือมันเป็นเอง
มันเป็นเองครับ
ทรงนี่ ทรงนี้สวยเนาะนี่เนาะ
คือหมายความว่าเฮาเฮาเรียกเฮาเรียกว่าที่เฮาไปมาปลูกเฮาว่าบอกว่าเอาเอางาดม
งาดม
งาดมเขาสิเขาเสียวอย่างมาเสียบนะ
ครับครับ
นั่นแหละเขาจะเป็นแบบนี้
สามปีเต็มแล้วนี่เนาะ
ครับ
โอ้
มือเขาพรรษา
ครับพอดีเนาะสามปี
ผมปลูกมือเขาพรรษาเลย
เออ
มันมันมันมักโล่งเลย
มักโล่งเนาะ
ครับ
อย่าอย่าไปปลูกยังใส่เงามันบ่
เหมือนบางสั้น
โล่งแบบใดครับ
โล่งแบบในงามัน
งามันนี่โล่ง
ครับมันสุดเขามีเวลาเขาหนีบน้ำ
โอ้นี่ไปนำเรื่อยๆเนาะ
หนีบถิ่มนะครับ
ครับครับ
หนีบถิ่มมันจังบ่อย่างอาหารใส่กัน
อืมอืม
เอาจะดีไงไว้ดีเพราะว่าโล่งอากาศมันผ่านเนี่ย มันจังสมบูรณ์ ซุ่มเนี่ยมันมาอากาศสดชื่นเด้
ครับ
คือกันกับขี้งัวเขาเนี่ยตักมาใส่นี่เซ็ตโคโลโลด
แม่นบ่
ครับ
ต้องมักก่อนติ เป็นหยังก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีสวนเฮาครับ
เอา
คิดจังไดครับ
เขาว่าใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเพราะว่า คือเขาเจ้ามาตรวจเขาจะหูเลยหมากทุเรียนใส่เคมีมีเขาเจ้าหูจักเบิด
เขาเบิ่งจังได
เขาเบิ่งหมากมันเขาก็หูเพราะ
รสชาติมันนำบ่
ครับ
ต่างกันบ่รสชาติมันปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยแบบออร์แกนิกอินทรีย์เฮานะ
มันเขาว่ามันมันติดต่างกันครับมันติดขอบคู่กันครับ
คิดจังไดก็สิมาปลูกแบบออร์แกนิกอินทรีย์บ่ใส่สารเคมีครับ
กับหมูเขาแนะนำว่าคือผมไปไปซื้อพันธุ์มันเขาว่าถ้าไปเฮ็ดได้เนี่ย เฮ็ดจังไดจะเฮ็ดได้บ่ให้ใส่สารเคมี ผมว่าเขาเขาหูบ่หูเบิด เจ้าใส่ที่เรื่องเขาเขาหูเลยเขาเป็นแนวตรวจ
ครับ
เวลาเป็นหมากมา
บ่เป็นหยังเฮาคือจะปลูกแบบอินทรีย์
อยากลองเบิ่งครับอยากอยากอยากหู อยากหูอยากลองเบิ่งว่าผมเสียได้บ่
โอ้
ผมว่ามันก็เสียผมเสียได้บ่นะ
ครับสรุปแล้วได้เนาะ
คือว่ามันได้ผลครับ
งามบ่ได้ผลเด้อนี่เนาะ
คือหมู่เขาเจ้าไปเนี่ยเขาเจ้าสิเขาไปกับลุงน้องเขาเจ้านี่สิบไร่เศร้าไร่นี่เขาเจ้าสิไปมือหนึ่งสองสามเทีย
เออ
ของผมนี่อาทิตย์หนึ่งเขามาทีหนึ่งก็ได้
ครับเพราะว่าปลูกแบบธรรมชาติเป็นบ่หญ้าเฮาก็บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเด้เนาะบางแน่นี่เนาะ
ครับ ครับผู้ฉีดยาขนาดเลยครับ
ถอนออกแต่เงามันแค่นี้เนาะ
เพราะว่าผมจะเอาน้ำตัวนี้ลงหนอง
เออน้ำมันไหล
น้ำลงหนองผมก็สิดึงน้ำขึ้นจากหนองมาใส่
เออเออ
เพราะผมสิบ่ฉีด
อ่าเปิดว่าวเดียวได้เลยบ่ครับนี่
ครับ
ทอเม่นเท่าไหร่ครับ
สี่นิ้วครับ
สี่นิ้วเปิดเม่นอันทอทอลูกมันเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าทอลงหกนิ้ว ทอลงหกนิ้วทอเดินมาน่ะสี่นิ้ว
ถอลงหกนิ้ว สี่นิ้ว
แต่ว่าทอมาอย่างสี่สองนิ้วครึ่งครับ
สองนิ้วเครื่องเปิดว่าวเทื่อเดียวเลย
ครับ
ได้ได้จักต้น
ร้อยแปดสิบต้นครับ
ร้อยแปดสิบต้นนี่เหลือเฟือเลย
ครับ
โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวสิไปเรียนแบบเด้อบานเด้อทอใหญ่เลยเนาะ
แต่ว่าคันผู้ใดสิปลูกคุณหมอนั่นคือเขาเฮ็ดน้ำก่อน มันจะไม่เสียเงินหลายเทีย
หนึ่งเรดน้ำก่อน ครับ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 
ผมบอกทุกคนเลย
ลองทดสอบระบบน้ำก่อนว่าปลูกร้องร้อยต้นแบบเปิดว่าวเทื่อเดียวได้บ่แค่นั้นเนาะ อยู่ตัว
เท้าเฮ็ดแล้วว่าไม่หักมันไปอยู่ครับแต่มันไปอยู่แต่ว่ามันบ่แห้ง
เออเออนั่นแหละคือปัญหาหลักเรื่องน้ำ
มันเจ้าสิมาเปิดก๊อกนี่ก็มาเปิดก๊อกนั่นมันบ่แม่นหม่องอาบน้ำ
เออมันเมื่อยเนาะ
เขาเปิดบางคนปึ๊ด
เทื่อเดียวเลย โอ้
หยุดจบรวดสามสิบนาทีก็ปิดทุกคนก็จบรวด
นับหน้าแรกเขาเปิด
ครับ
วันเว้นสอง
ครับ
สองหมื่นรถเทื่อหนึ่ง
ครับ
นอกจากดินแล้ว พันธุ์แล้วก็น้ำน้ำเป็นบ่อน้ำสำคัญบ่ครับ
สำคัญครับ
บ่ว่าน้ำมันได้บ่
น้ำน้ำนี่ให้ถ้าไปเอาน้ำมังสาได้ดี
เป็นหยังครับน้ำน้องสากับน้ำบาดาลต่างกันอย่างไรครับ
น้ำบาดาลมันเย็น
น้ำบาดาลมันเย็น
น้ำมันใจบ่ขาด
โอ้
มันบ่มีปุ๋ย
อันนี้เอาแค่นี้สายแค่นี้มันบอกครับหมุนติ้วๆเงาเดียวนี่
ครับ
บ่ต้องใส่สปริงเกอร์ยังง่ายเลยนี่
ครับ
โอ้ น่าสนใจครับมีน้ำหลายอยู่ในอยู่สวนอยู่สิปลูกแต่ว่าขึ้นกับดินแม่นบ่
ดินครับดินนี่ซึมน้ำให้น้ำให้น้ำให้ดินซึมน้ำปลูกได้เลยครับคุณหมอ
แปลงข้างๆเขาปลูกเขาปลูกได้บ่ ส่วนคนอื่นอยู่ทางไหน
แค่นี้แหละ
บ่ได้ดีของเขาบ่ใหญ่เลยบ่
เขาบอกปลูกก็ประกล้าปลูกบ่ยักเขาก็ได้
เออเออเออ
เขาไม่รู้ผมเขาว่าเลยเลยพ้นแล้วเขาว่าเลยพ้นแล้วเขาว่า
อ่ะยังไงสุดท้ายเลยฝากถึงบ้านเฮาดูครับที่ปลูกบักทุเรียนนี่ครับ มีขอฝากขอคิดยังไงครับประสบการณ์ปลูกมาสามปีครับ
ครับอยากให้พี่น้องตอนที่ปลูกทุเรียนนั่น ให้มาเบิ่งสวนผมสักก่อน มันยังบ่ผิดหวัง มาปลูกแบบใดเฮ็ดแบบใดผมสิแนะนำให้ ถ้าถ้าเฮาดินเฮาบ่มันดินแดงเนี่ยผมบ่อยากให้ปลูก มันเสียเงินหลายแสนเลย
ดินดำบ่ได้บ่ครับดินดำดำบ้านเฮานะ
ดำแบบไหนดำเหนียวได้
ดำเดียวได้ดินทรายบ่ให้ปลูกเลย
ดินทรายบ่ได้ครับมันบ่เดินน้ำบ่เดิน
เออ
เดินนะเดินลงนอกมันบ่เดินลงไต่
ครับ สุดท้ายแล้วยืนยันว่าบ้านเฮาปลูกได้อีหลีแม่นบ่นี่
ได้ครับ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ผมมาอีกสองปีเนี่ยบ้างมาเป็นหมักซิดากันแล้วกัน
เออได้แน่นอนครับแบบนี้ครับ
ต้องเป็นหมัก
เออ
ทุเรียนครับ
ครับครับเดี๋ยวอีกสองปีมาทายเบิ่ง
ครับ
หมากเต็มต้นเลยเนาะ
ครับ
ยืนยันเนาะปลูกแบบออร์แกนิกอินทรีย์แท้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะครับเนาะ
ครับคือของผมรับประกันเลยว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย
เอ้ยเคมี
เคมีครับ
โอ้
มาเบิ่งเลย
ปุ๋ยยาฆ่าหญ้ายังบ่ได้ใส่แมลงก็บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่เลยครับ ถามลูกน้องเลย
ครับสุดยอดเลยมาดูได้เลยนะครับที่บ้านอะไรอีกนะครับ
ครับ บ้านหนองแวงใหญ่ครับตำบลหนองแวงใหญ่อำเภอนิคมจังหวัดมุกดาหาร
มาน้องแวงไง โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ